สวัสดีครับ ผมเอกจากร้านธราธารค้ายางนะครับ ก็มียางใหม่มานำเสนอครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Goodyear นะครับ Assurerance triplemax ทู นะครับ ยางตัวนี้เป็นเบอร์ยาง สองศูนย์ห้าทับหกสิบ อาร์ สิบหก เก้าสิบสอง วี นะครับ โดยที่ เก้าสิบสอง เนี่ยก็จะเป็นน้ำหนักในการบรรทุกนะครับ อยู่ที่ หกร้อยสามสิบ กิโลกรัมนะครับ ส่วน V ใช้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนยางตัวนี้นะครับก็ เป็นยางสัญชาติอเมริกาอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็ได้ระบุไว้ที่ยางว่า ผลิตโดยใช้เครื่องจักรนะครับของทางยุโรปนะครับ แล้วก็ กระบวนการผลิตนะครับเป็นของ Goodyear นะครับในประเทศมาเลเซียนะครับ ซึ่งมีมอกของประเทศลักเซมเบิร์กนะครับ ประเทศไทยแล้วก็อเมริกาแล้วก็ประเทศอินโดนีเซียนะครับ ก็เป็น สี่ ประเทศนะครับ โดย ทางมอกของไทยนะครับ ก็ได้ ให้มาตรฐานไว้นะครับ อยู่ที่ สาม ค่านะครับ ก็คือมี การกินน้ำมันนะครับ อยู่ในระดับ E นะครับ แล้วก็การรีดน้ำอยู่ที่ระดับ C นะครับ ส่วนเสียงเนี่ยทางมอกวัดไว้อยู่ที่ เก้าสิบหก เดซิเบลนะครับ ก็ถือว่าเป็นเสียงที่ค่อนข้างเงียบนะครับ ต่อมานะครับก็เป็น สิ่งที่ทางบริษัท Goodyear ได้เคลมไว้นะครับ ว่ายางรุ่น Triple Max นะครับ Assurerance ทู นะครับ ก็มีสมรรถนะในการเบรกนะครับ เขาใช้เทคโนโลยี Hydrotread นะครับ ที่เพิ่มจำนวนส่วนผสมของซิลิก้าเรซินในยางรุ่นใหม่นี้นะครับทำให้เพิ่มการยึดเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ผลการทดสอบสมรรถนะของเบรกโดยทูตศาสตร์นะครับ จัดทำเพื่อ Goodyear นะครับ ส่วนการควบคุมทิศทางนะครับออบอกว่าทำได้เยี่ยมเช่นกันนะครับ ด้วย ลายดอกยางแบบอสมมาตรนะครับ เพื่อสมรรถนะในการควบคุมทิศทางนะครับ รวมถึงการตอบสนองของพวงมาลัยและการเข้าโค้งนะครับ แล้วยางตัวนี้นะครับยังมีข้อดีด้านที่สามนะครับ นุ่มนวลลดเสียงรบกวนนะครับ การออกแบบของลายดอกยางนะครับ โดยลดขนาดของร่องดอกยางนะครับ บริเวณไหล่นะครับ เพิ่มจำนวนความถี่ของดอกยางให้มากขึ้น จะช่วยให้ลดเสียงของหน้าสัมผัสดอกยางที่ขับขี่ที่นุ่มนวลขึ้นนะครับ ทั้งนี้นะครับทางบริษัท Goodyear นะครับ ได้ทำผลทดสอบนะครับจากหนึ่งในสี่นะครับของยางคู่แข่งชั้นนำนะครับ ซึ่งยางตัว Assurerance Triple Max ทู เนี่ยนะครับ ก็ สามารถลดระยะในการเบรกลงนะครับ ได้สั้นถึง ห้ ห้าจุดหกห้า เมตรนะครับ ซึ่งทดสอบจริงเนี่ยใช้ความเร็วอยู่ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็เบรกจนเหลือ หนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ ถือว่าเป็นการ ทดสอบที่ดีนะครับ ก็สถานที่ทดสอบนะครับ เป็นเมืองมิเลแวร์หรือเมืองมิเลวอลนะครับ ประเทศฝรั่งเศสนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทดสอบที่ดีนะครับ แล้วก็ใช้เป็นรถโฟล์คสวาเกนนะครับ รุ่นกอล์ฟโฉมที่เจ็ดนะครับ รุ่น หนึ่งจุดสี่ นะครับ ที เอส ไอ นะครับ ก็ ยางที่ใช้นะครับเป็นเบอร์ สองศูนย์ห้าทับห้าสิบห้า อาร์ สิบหก นะครับ ก็ถือว่าเป็นการทดสอบที่ดีนะครับ แล้วก็ทั้งนี้นะครับทางบริษัท Goodyear นะครับ ก็ได้กำชับมาว่าระยะเบรกที่แท้จริงนะครับ อาจจะแตกต่างไปจาก กันนะครับ เนื่องจากการทำงานของระบบ เอ บี เอส นะครับ แล้วก็เป็นปัจจัยอื่นๆนะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลเนาะที่เอามาฝากกันนะครับ เป็นการประกอบการตัดสินใจนะฮะเผื่อท่านใดนะครับสนใจยาง Goodyear นะครับ Assurerance triplemax ทู นะครับ ซึ่งทางร้านธราธารค้ายางก็มีจำหน่ายอยู่นะครับ ถ้าเกิดสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับสำคัญคือราคาไม่แพงอีกด้วยนะครับเอ่อขออนุญาตโปรโมทร้านนิดนึงนะครับ ร้านชื่อธราธารค้ายางนะครับ เอ่ออยู่ถนน ปทุมธานีนะครับ สามโคกเอ่อตำบลท้ายเกาะอำเภอสามโคกนะครับ จังหวัดปทุมธานีนะครับ หรือสนใจโทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ห้า นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบนะครับ ฝากกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ